Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Skyactiv ปี สองพันสิบห้า สวยๆ รถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปี สนใจติดต่อเซลล์กาฟิล ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ครับผม ดีชัวร์